เพื่อนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสอนเพื่อนๆนะครับทำกิจกรรมแต่อย่างใดนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแจกนะครับในส่วนของชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะครับของกิจกรรมที่ชื่อว่าเส้นทางแสงดาวนั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าผมจะแจกชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เบอร์อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวภายในกิจกรรมนะครับที่ผมจะมาแจกครับในส่วนของชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ในวันนี้นะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้มีชื่อว่าเส้นทางแสงดาวนะครับเส้นทางแสงดาว ทีนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเบอร์ไหนนะครับที่ผมไม่ได้ขึ้นให้นั่นหมายความว่าเบอร์นั้นนะครับไม่ได้มีหมายเลขที่มันซ้ำกันนั่นเอง นะครับเรามาเริ่มกันที่เบอร์1เลยครับ อันนี้จะเป็นเบอร์1นะครับสำหรับใครที่ขาดชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เบอร์1นะครับก็สามารถนำโค้ดนี้ไปกรอกได้เลย นะครับ ซึ่งเบอร์1เนี่ยผมมีทั้งหมดด้วยกันนะครับ2ชิ้นด้วยกัน ต่อไปนะครับ เบอร์3ครับ อันนี้เบอร์3นะครับเบอร์3นะครับ เบอร์3นะครับผมมีทั้งหมดด้วยกัน2ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเบอร์6ครับ ต่อไปเป็นเบอร์6อันนี้เบอร์6นะครับเบอร์6นะครับใครที่ขาดเบอร์6สามารถนำโค้ดนี้ไปกรอกได้เลย นะครับ เบอร์6ผมมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ต่อไปเบอร์7ครับ เบอร์7นี่จะมีเยอะหน่อยครับเบอร์7ผมมีทั้งหมด7ชิ้นนะครับ ต่อไปเบอร์8ครับเบอร์8เบอร์8ผมมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเบอร์9ครับเบอร์9เบอร์9ผมมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับเบอร์9ต่อไปครับเบอร์10ครับเบอร์10ผมมีทั้งหมด2ชิ้นครับ เบอร์10ผมมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเบอร์11ครับ เบอร์11ผมมีทั้งหมด3ชิ้นครับ ต่อไปนะครับเบอร์14ครับ เบอร์14ผมมีทั้งหมด4ชิ้นครับ และเบอร์สุดท้ายที่ผมมีนะครับนั่นก็คือเบอร์ 16 นั่นเอง นะครับสำหรับเบอร์ 16 เนี่ยผมมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชิ้นนั่นเองนะครับ นี่ อันนี้เป็นเบอร์ 16 นะครับก็คือผมมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชิ้นนะครับ และที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมขึ้นตรงหน้าจอให้คือ จำนวนของชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะครับหรือว่าจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่ผมมีจำนวนซ้ำกันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ขึ้นให้เพื่อนๆหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมมีอัปเดตเพิ่มเติมอาจจะทิ้งนะครับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ไว้ในคอมเมนต์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนขาดเบอร์อะไรนะครับก็สามารถ นำมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วหรือว่าดูช่องผมอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อมาแลกเปลี่ยนโค้ดกันได้นั่นเอง นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการแจกชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เส้นทางแห่งดวงดาวนะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย